สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า รักเราจะแปรเปลี่ยนเป็นคู่บุญได้ไหมนะคะ รักเราจะแปรเปลี่ยน <coughs> เป็นคู่บุญได้ไหม รู้สึกจะอัดคลิปทีไรนี่ <coughs> เสียงไม่ดีทุกทีเลย <coughs> ขออภัยนะ อ่ะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ <coughs> มาดูหัวข้อกันว่ารักเราจะแปรเปลี่ยนเป็นคู่บุญได้ไหม แสดงว่าตอนนี้เป็นคู่คู่กรรม เอ่อ คู่ คู่มีหลายแบบนะ ไม่ใช่ว่าคู่ twin flame จะต้องเป็นคู่บุญเสมอไปนะ คู่ twin flame หรือคู่แท้เนี่ยอาจจะเป็นคู่กรรม คู่กรรม คู่วิวาท คู่ปวดร้าว คู่ทะเลาะ คู่วุ่นวาย คู่ทุกข์ระทม โอ้โห มีสารพัดคู่ที่เป็นคู่แท้ คุณเคยเห็นตีกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน แต่เลิกกันไม่ได้มะ นั่นแหละคู่ทะเลาะ คุณเคยเห็นคู่ที่แบบ รักสามเศร้าทำเรื่องให้ทุกข์ทรมานใจตลอดเวลา แต่ก็เลิกจากกันไม่ได้ไหม นั่นแหละคู่ทุกข์ระทม เห็นปะ ทีนี้เรามาประเด็นของเราวันนี้ก็คือ แล้วเราจะรักเรานี่มันจะแปรเปลี่ยนน่ะเป็นคู่บุญจะได้ไหมนะ หรือมันจะต้องเป็นคู่กรรมแบบนี้ไปตลอด เออ อ่ะ มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> เฮ้ย ตีกันอีนงตรงนั้นทุกวันจริงๆด้วยอ่ะ เอ้ยแบบ เอ่อ คงจะเป็นคู่วิวาทอะเนาะ คู่วิวาท คู่ทะเลาะ คู่แย่งชิง คู่ เอ่อ ชิงรักหักสวาท คู่อะไรก็ไม่รู้ คู่วุ่นวายอ่ะ คู่ที่มันอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ เออ ถ้ามันไม่ได้ตบตีกันทะเลาะกันทุกวันน่ะ ถ้ามันไม่ได้เถียงกันน่ะ เออ ถ้ามันไม่ได้ขัดใจกันสักเรื่องหนึ่งมันไม่มีความสุขใช่ไหมวันนั้น หรือว่าความรักนี่มันเป็นรักที่ต้องไปแย่งชิงไปตบไปตีไปเขามาใช่ไหมมันจึงจะได้มาอย่างนั้นหรือเปล่า โอ้โห อินตรงตรงนางเนาะ <laughs> มันก็ไพ่ก็น่ารักนะ คืออัดคลิปนี้พอดีเนี่ย ไพ่ก็สับสับสับก็ขึ้นอันนี้พอดี คู่วุ่นวายอินตรงตรงนางจริงๆเลย หนูบอกโหยแม่หมอ ทะเลาะกันจนเบื่อ เอือมละอาเนี่ย เขามีแต่หาเรื่องอ่ะ เขามีแต่ไม่สนใจเราอ่ะ หาเรื่องให้เราไม่พอบางคนยัง พาคนอื่นมาหาเรื่องอีกอยากจะเลิกปันใจจะขาดแล้วทำไมมันไม่ไปคู่บุญกับเขาบ้างทำไมมันไม่ปรับตัวเองให้มันดีบ้าง เอ่อ ณ ทุกวันนี้ก็ยัง ที่บางคู่ตีกันแบบทุกวันนะตีกันแบบ แม่หมอเคยเคยสมัยอดีตอยู่ฝางอ่ะ ตอนอยู่ฝางอ่ะได้ยินเสียงผัวเมียเขาทะเลาะกันอ่ะ ผัวนี่ไปกินเหล้านะ ผัวนี่หล่อหล่อมากหุ่นดีหล่อเป็นพระเอกหนังได้เลยอ่ะ เมียคือชาวบ้านธรรมดาที่ทำมาหากินเลี้ยงผัวนะเว้ย เมียนี่ทำงานทำงานบ้านหาเงินหาทองเลี้ยงผัวให้ผัวออกไปแว้นมอเตอร์ไซค์ผัวเป็นวัยรุ่นอยู่ เมียก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ คือตอนนั้นแม่หมอยังเด็กอยู่อ่ะก็ไม่ได้อยากจะฟังอ่ะแต่ห้องมันติดกันไงห้องแม่หมอเนี่ยมันติดกับไอ้บ้านหลังนั้นพอดีมันทะเลาะกันทุกวันนะแม่หมอก็เรียนมัธยมต้นอยู่ไงไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกเนี้ย แล้วผู้ชายคือหล่อมากเลยคุณแต่กินเหล้าทุกวันนะแล้วกลับมาซ้อมเมียทุกวัน ตีเมียนะเมียนี่ตาปามทุกวันเลย เสียงดังทุกวันแต่คือมันไม่เลิกกันน่ะ ผู้หญิงมันก็ไม่เลิกนะเว้ยผู้ชายมันก็ไม่เลิกแต่มันตีกันอย่างนั้นทุกวันจริงๆแม่หมอก็ไม่เข้าใจนะถึงแม่หมอตอนนั้นจะเป็นวัยรุ่นไม่ค่อยประสีภาษาเรื่องพวกนี้ก็เถอะแต่แม่หมอรู้สึกว่า เออในความคิดก็คือ อย่ามีเลยจะดีกว่าไหม <laughs> ถ้าแบบนั้นโหเห็นแล้วสยองอะไม่ได้เห็นได้ยินเสียงก็สยองแล้วอะ ตื่นเช้ามานะคนเป็นผัวก็แว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปไปกินเหล้าไปกับเพื่อน ตกเย็นกลับมานะ ก็ตีเมียอีกอะ เมียนี่ก็ทำงานงกงกงกหาเงินอย่างเดียวไม่เข้าใจ คู่กรรมไงเขาเรียกคู่กรรมนะคู่ของคนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะ เออฮะ อ่าฮะ บางทีบอกอยากเลิกค่ะแม่หมอมันเลิกไม่ได้ไล่มันก็ไม่ไปอ่ะก็มันเป็นคู่กรรมไงทีนี้หัวข้อของเราคือแล้วมันจะแปรเปลี่ยนเป็นคู่บุญได้หรือเปล่าเนาะแล้วต่อซิว่าเรื่องราวของคุณเป็นยังไง คือเล่าให้ฟังแล้วสังคมเป็นแบบนี้จริงๆนะ The High Priestess คุณ ชีวิตรักของคุณอาจจะเป็นเมียน้อยเขาหรือเปล่าคะเมียน้อยเมียเก็บ เออหรือว่ามีเรื่องราวที่แบบรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าตลอดเวลานะอืม เออถ้าคุณเป็นคนสวยนะถ้าคุณเป็นคนสวยแล้วคุณเป็นคนที่ สามารถยืนหยัดได้ได้ได้ด้วยตัวเองน่ะ เอ้ยแบบออกมาเถอะแม่หมอว่าออกมาเถอะนะไม่จำเป็นต้องต้องให้เขาซ้อมเราอ่ะ เออแม่หมอไม่โอเคนะถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยไปลงไม้ลงมือกับแม่หมอนี่ คือโชคดีนะแม่หมอไม่ไม่ได้ไม่เคยเจอเจอคนอะไรแบบนี้เพราะถ้าเจอเจอมาแม่หมอคงฆ่าเขาตายก่อน <laughs> คือคงกระชากวิญญาณเขาออกมาก่อนแต่แม่หมอไม่ฆ่าแบบว่าตำรวจมาจับแม่หมอเข้าคุกหรอกนะแม่หมอมีวิธีการฆ่าแบบเนียนๆฆ่าแบบชนิดที่ว่า เอ่อเอ่อทำให้คนแบบไม่กล้าเข้าใกล้แม่หมอแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครจีบแล้ว <laughs> กลัวมั้ง เออ เอากายทิพย์ออกเอากายหยาบของเขาเอากายทิพย์ออกมาจากเอาวิญญาณเขาออกมาจากร่างแค่นั้นแหละจบ ตายแบบใครก็ไม่รู้มันตายยังไง แต่แม่หมอไม่ทำร้ายใครแบบนั้นนะคะเพราะแม่หมอไม่คิดสร้างบ่วงกรรมกับใครไม่ใช่คู่เราก็ปล่อยทิ้งผ่านเพียงแต่คิดว่าเฮ้ยถ้าใครมาทำร้ายเราแม่หมอไม่ตีกลับให้มันเสีย <coughs> เสียประวัติ ความเป็นผู้ดีของเราถูกปะไม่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 มันมีวิธีการที่แนบเนียนกว่านั้นไสยศาสตร์เขาเล่นกันเยอะแยะแต่แม่หมอไม่เล่นไสยศาสตร์หรอก แค่ใครมาทำร้ายแม่หมอเนี่ยโอ้โหแม่หมอเนี่ยเออนี่ไม่ดีเนี่ยพี่ยมเขาก็ไปจัดการให้แล้วแหละไม่ไม่ต้องถึงมือแม่หมอเลยใช่ปะ <coughs> แต่ตัวคุณเองคุณไม่ใช่แบบแม่หมอไงไม่ใช่แบบว่าใครมาทำร้ายคุณแล้วคุณเอาก็ไม่แน่คุณอาจจะมีเซนส์แรง <coughs> คุณอาจจะมีจิตสัมผัสที่สูงคุณอาจจะมีองค์อยู่ใครที่มาทำร้ายคุณนะองค์คุณเขาอาจจะไปสั่งสอนทันทีก็ได้และไอ้คนคนนั้นมันอาจจะโชคร้ายอับโชค <laughs> โดนโดนคนซ้อมกลับทันทีก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะคุณอาจจะเป็นแบบแม่หมอก็ได้อาจจะไม่แรงเท่าแม่หมอแต่อย่างแม่หมอนี่พูดง่ายๆว่าใครมาทัก เคยมีคนมาทักเรื่องสุขภาพแม่หมอแทนที่เขาจะแบบ เอ่อสงสารและเมตตาแม่หมอเขากลับรังเกียจในขณะที่ โรคก็ไม่ได้โรคน่ารังเกียจอะไรแต่เขาเหมือนกับว่าอีแบบว่าโชคดีที่เขาไม่เป็น <coughs> ขออภัยค่ะ สุดท้ายแล้วเป็นยังไง ไม่นานนะไม่ถึงเดือนน่ะเขาเป็นมะเร็งระยะที่สี่ทันทีเลย เฮ้ยบางทีแม่หมอรู้สึกเจ็บปวดนะแม่หมอยังคงบอกกับองค์ทุกวันนี้เล่นแรงไปไหม ถ้ามันเป็นวิบากกรรมของเขาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเขาต้องมารับโทษเพียงเพราะว่าเขาดูถูกดูแคลนแม่หมอนะแม่หมอรู้สึกแย่นะ แต่อย่างองค์เขาบอกว่า <coughs> ก็เราอยู่ในระดับที่ปฏิบัติสูงมากแล้วอะถ้าใครสักคนมาดูถูกเราในเจตนาในทางที่ไม่ดีเขาก็จะได้รับกรรมนั้นทันทีไม่ต้องรอกรรมชาติภพหน้าคือกรรมน่ะมันมีทุกคนติดตัวนะตั้งแต่ที่เขาคิดไม่ดีอยู่แล้วแหละ แต่บางคนบุญเก่าเยอะแล้วกรรมมันไปสะท้อนตอนชาติภพหน้าไงแต่สำหรับแม่หมอคือมันเกิดไวมากแล้วแม่หมอรู้สึกไม่ดีไงรู้สึกไม่ดีทุกวันนี้แม่หมอไม่ค่อยคบใครอะค่ะไม่อยากให้ใครมาดูถูกไม่อยากให้ใครมาพูดอะไรไม่ดีกับแม่หมอบางครั้งแม่หมอต้องพูดกับองค์บ่อยๆนะว่า ถ้าใครคอมเมนต์มาอะไรที่มันไม่ดี หรือถ้าใครพูดไม่ดีอะไรกับแม่หมอแม่หมอให้อภัยทานนะแล้วก็ แล้วก็คิดซะว่ามันเป็นกิเลสของมนุษย์อย่าไปลงโทษเขาอะ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่แม่หมอคุยกับองค์ได้นะ แต่สำหรับคุณ แต่สำหรับคุณคุณอาจจะไม่ไม่ถึงขั้นขั้นเป็นแบบแม่หมอก็ได้แต่จะบอกว่าถ้าคุณมีเซนส์แรง แล้วคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนดี คุณไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อทะเลาะวิวาทหรือแย่งชิงกับใครอะ <coughs> แยกออกมาก็ได้นะคะ ถ้าคุณพยายามที่สุดแล้วนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคือคู่ของคุณคุณจะรอให้เขาเป็น เป็นคู่บุญนะคะอ่ะเรามาดูกันนะว่าคลิปนี้จะได้ไหม อือฮึ <coughs> ขออภัยนะ เสียงวันนี้แลดูจะแหบแห้งเป็นพิเศษโอ้ย อืมต่อต่อ Knight of Swords นะคะ อือฮึ The Justice King of Cup นะคะโอ้โห เออในในเรื่องราวของคุณน่ะบางคนนี้แบบว่า เคยไหมคู่ที่ทะเลาะกันแบบขึ้นลงขึ้นศาลกันบ่อยๆอ่ะ ถ้ามันไม่มีแล้วมันจะมีมีรายการอะไรเงี้ยรายการตำรวจตำรวจรายการคดีเด็ดอ่ะคดีเด็ดอ่ะทุกเคยดูไหมที่ผัวเมียกันตีกันแล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพักกันตลอดเวลาน่ะ มีไหมมีเออลักษณะคู่ของคนบางทีอาจจะเป็นแบบนี้คือต่างก็ไม่ยอมใครต่างก็ดื้อต่างก็รั้น อืมต่างก็แข็งอ่ะเอออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะโอ้แล้วเรื่องราวของคุณมีอะไรอีกไหม อืม มีนะเรื่องผัวผัวเมียเมียขึ้นโรงพักขึ้นอะไรบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้เลิกกันไงบางคนแบบขึ้นโรงพักทีมีเมียสามสี่คนไปด้วยกันอ่ะแล้วก็ตีกันสามสี่คนแย่งผัวคนเดียวอ่ะรายการคดีเด็ดเดี๋ยวเคยเคยดูใช่ปะแม่หมอเมื่อก่อนก็ชอบดูนะ คือใน TikTok หรือในอะไรบางทีมันขึ้นเนี่ยบอกโอ้โหผู้ชายแม่งก็ไม่ได้หล่ออะไรปะแล้วทำไมผู้หญิงต้องไปอีนุงตุงนางตีกันขนาดนั้นถึงขั้นไปโรงพัก เพื่อไปแจ้งคดีความกันไปฟ้องร้องกันแต่ก็ยังไม่เลิกกันนะยังไม่เลิกกันก็ยังอยู่ด้วยกันอ่ะชีวิตคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อืมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายน่ะหรือผู้หญิงก็แล้วแต่สลับตัวตนได้นะคือคนคนนั้นน่ะเขาเลี้ยงดูคุณได้หรือเปล่าคุณก็เลยยอมที่จะให้เขาตบตียอมที่จะตีตีแย่งชิงรักหักสวาทจากคนอีกหลายๆคนเพื่อเพื่อที่ว่าเขาดูแลคุณได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะอืมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะหน้าไพ่มันบอกมาแบบนี้อะค่ะแล้วหน้าไพ่ก็ไม่ยอมด้วยนะคุณก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ใช่แค่คุณไม่ยอมนะไอ้สามคนสี่คนห้าคนเรานะต่างก็ไม่มีใครยอมใครนะคะโอ้โห Queen of Swords เออเธอแรงมาฉันแรงกลับเธอด่ามาฉันใส่กลับอืมเธอหงิกมาฉันหงิกกลับเธออีโก้มาฉันอีโก้กลับคือค่ะเอออ่ะห้าห้าไม้เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้ามีความพยายามมากเลยอ่ะสองไม้เท้าเขาบอกว่าถ้าทางที่ดีน่ะเอ่อคุณกับเขาน่าจะลองห่างๆกันสักพักดีไหมแบบว่าเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยบางคนแบบทะเลาะกันตั้งแต่คุยกันในเฟซตั้งแต่ติดต่อกันในเฟซคุณกับเขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันนะอาจจะเพิ่งคบกันขณะเพิ่งคบกันนะมันก็เจอกันก็ทะเลาะกันแล้วอะเออเออทะเลาะกันเสร็จก็แยกย้ายแยกย้ายไปกันคนละทางต่างคนต่างงอนต่างคนต่างอีโก้วันดีคืนดีอ่ะอาจจะกลับมามีคนนึงไปงอนไปง้อกลับมาคุยดีกันคุยดีกันไม่ถึงสามคำทะเลาะกันอีกแล้วก็ส่องเฟซกันอยู่อย่างนั้นแหละไม่ไม่ยอมไม่ยอมตัดขาดกันนะคะก็ยังคงส่องหากันอยู่อย่างนั้นอืมยังคนมีความพยายามที่จะไม่ให้เธอไปจากฉันเออไม่ทิ้งกันไป The Death The Death โอเคค่ะอ่า Page of Wands โอเคอย่างน้อยๆไพ่ก็บอกว่าเอ่อคู่ของคุณน่ะน่าจะเป็นคู่วิวาทคู่ทุกข์ระทมคู่คู่กรรมเก่าอ่ะคู่อริเก่านะคะที่มาเป็นคู่กันอ่ะคู่ที่ต่อยตีกันนะคะมาตั้งแต่อดีตชาติคู่ที่สร้างความทุกข์ระทมแก่กันแต่เขาบอกว่าโอเคแหละถ้าหน้าไพ่มันขึ้น The Death แบบนี้แสดงว่าในความทุกข์ระทม ในความ <coughs> ขออภัยในความขิงก็ราคาก็แรงในความทะเลาะวิวาทกันเนี่ยอืมมันจะจบสิ้นลงนะ The Death มันจะจบลงได้มันจะจบลงได้ ขอบคุณพระเจ้าที่มี The Death ขึ้นเวลามี The Death ขึ้นแม่หมอกลับรู้สึกว่าดี ถ้าเกิด ถ้าเกิดมี The Death มาคั่นระหว่างกลาง หรือว่าเริ่มต้นก่อนที่ดู แต่ถ้า The Death ไปที่บทสรุปแม่หมอไม่ค่อยจะโอเคนะ แต่ส่วนใหญ่ไพ่ของแม่หมอ The Death จะไม่ได้ขึ้นตอนจบ ถ้าตอนจบหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจบด้วยความล้มเหลว จบด้วยความผิดหวัง จบด้วยความทุกข์ทรมาน แต่สำหรับ The Death ที่มันอยู่ล้อมรอบในความพยายามที่มันจะดี หมายความว่าความทุกข์วิบากกรรมคู่กรรมตรงเนี้ย มันจะแปรเปลี่ยนได้ มันจะแปรเปลี่ยนสถานะ แปรเปลี่ยนสถานะจากคู่กรรมนะไปสู่คู่บุญได้ The Death นะ The Death คือการจบสิ้นแล้วเริ่มฟื้นใหม่ไง มันก็เหมือนกับจุดพลิกผันในชีวิต แต่เป็นลักษณะตายแล้วเกิดใหม่ อ่ะคุณคิดดูว่าถ้าจากคู่กรรมน่ะพลิกมาเป็นคู่บุญน่ะ มันคือการตายแล้วเกิดใหม่ไหม มันคือ The Death ไหม ใช่เนาะ ถูก มันคือการตายแล้วเริ่มต้นใหม่ Page of Wands คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แหละ อืม <laughs> ไพ่แม่หมอน่ารักนะ องค์แม่หมอเขาน่ารักนะ เขาให้นะ เขาให้ เขาให้ อะไรหลายคนอธิษฐานไว้นะคะ อธิษฐานไว้ อ่า Page of Swords มา อุปสรรคเยอะแยะ อ่ะ The Star ขอบคุณพระเจ้านะ Knight of Cups คือมันเกิดจากความเจ้าชู้ของคนแหละ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ เรื่องทั้งเรื่อง เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากความอีโก้และความเจ้าชู้ มันก็เลยเป็นประเด็นให้เป็นคู่กรรม ฮะ The Fool Six of Cups <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ คู่กรรมของคุณอะคู่ที่มันทะเลาะกันไป คู่ที่มันมันง้องแง้งกันตลอดเวลา คู่ที่มันไม่เคยหวานแจ๋วหวานดีเหมือนคนอื่นเนี่ย เอ่อ ใครที่มาเจอเจอคลิปแรนดอมนี้นะ โดยพลังงานหน้าไพ่ของแม่หมอค่อนข้างจะแรงถึงแรงมาก บอกได้เลยว่าแรงมาก ถ้าคุณอธิษฐานแล้วคุณได้นะ อ่า คู่นั้นจะกลับเข้ามาหาคุณ คู่ที่เป็นคู่กรรม คู่ที่เป็นคู่วิวาท คู่ที่เป็นคู่ปวดร้าว คู่ที่เป็นคู่ที่ เอ่อ ง้องแง้งกับคุณมาตลอดน่ะ มันจะจบสิ้นในบ่วงกรรมตรงนั้น และมันจะมี The Star เริ่มต้นในชีวิตความรักครั้งใหม่นะ The Fool เริ่มต้นใหม่ การกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ กลับเข้ามาแบบรักที่ รักที่มันมันเอาอกเอาใจกันนะรักที่มันไม่ทะเลาะกันนะคุณ รักที่มันเข้าอกเข้าใจกัน รักที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้อีโก้จัด รักที่ต่างฝ่ายต่างทุกข์ทรมานกับตรงนั้นอะพอละ เฮ้ยเรามาเริ่มดีๆกันเถิดนะคะ คนนั้นนะคะจะกลับเข้ามา อาจจะเป็นคนรักใหม่ที่เป็นคนรักในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็นคนรักที่มีประเด็น แต่ตามหน้าไพ่แล้วน่าจะเป็นคนรักที่มีประเด็น จะประเด็นหนักเบาแล้วแต่นะคะ แต่มันมีประเด็นแหละ แล้วมันจะกลับเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่เป็น The Star เพราะว่า The Death เขาบอกว่าจบ จบในเรื่องของคู่กรรม และจะปรับเข้าสู่แปรเปลี่ยนเข้าสู่ในเรื่องของคู่บุญนะคะ มาต่อหน้าไพ่ชุดใหม่ดีกว่า แล้วยังไงต่อเอ่ย หลั่นล้าไหมอ่า แปรเปลี่ยนนะ แปรเปลี่ยนได้ สุดยอด ไม่ใช่ทุกคนที่จะแปรเปลี่ยนได้นะ แต่ตามคลิปแม่หมอให้แปรเปลี่ยนได้นะ อืม บางคู่มันจบสิ้นบ่วงกรรมมันก็กลับมาครองรักกันได้ไง ตีกันแทบตายสุดท้ายแก่เฒ่ามาเนี่ยจูงมือกันหลั่นล้าอย่างเงี้ยมีนะมีมี มา มาดูต่อซิแปรเปลี่ยนแล้วยังไง เป็นไพ่ The Star แล้วอะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วความสัมพันธ์หลังจากแปรเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง <laughs> น่าดูนะ ความสัมพันธ์หลังจากแปรเปลี่ยนแล้วเป็นคู่บุญใช่ไหมคะ อืม อือฮึ มา อืม เอ่อหกเหรียญเป็นคู่ที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน เป็นคู่ที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน จากที่ก่อนหน้านั้นเป็นคู่ที่แบบเด็กๆอ่ะเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่อารมณ์ตัวเอง พอแปลเปลี่ยนปุ๊บโห The Death ไปปุ๊บ The Star มาปั๊บนี่แปลเปลี่ยนเลยนะ แปลเปลี่ยนเป็น หกเหรียญความเอาใจใส่ ความดูแล ความเอื้อเฟื้อกัน ความเห็นอกเห็นใจกันแทนนะคะ ก่อนหน้านั้นความมีแต่ เอาไม่ได้ฉันก็ซ้อมมาไม่ได้ฉันก็ตีแย่งชิงให้ได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเป็นความแปลประมาณว่า ไม่เป็นไร ฉันให้เธอได้ ฉันจะดูแลเธอเออไม่ให้เธอต้องลำบากอีก ไม่ให้เธอต้องปวดใจอีกประมาณนี้นะคะโอ้จาก จากเขาเรียกว่าจากซาตานกลายเป็นนักบุญเลยนะจะบอกให้เออ เฮ้ยจากปีศาจอะจากซาตาน The Death อะ กลายเป็นนักบุญนักรักนักบุญไปเลยอะคุณอูหู เหมือนเหมือนได้ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะคะ The Lover กลายเป็นรักที่ลุ่มหลงกลายที่รักที่เสน่หาจากก่อนหน้านั้นอาจจะเห็นหน้าแล้วเอือมละอากันเห็นหน้าแล้วแหนงหน่ายต่อกันนะคะเห็นหน้าแล้วคิดถึงอารมณ์แล้วต้องมาทะเลาะกันและแหนงหน่ายแปลเปลี่ยนมาเป็นรักพิศวาสกัน ลุ่มหลงคลั่งไคล้เสน่หากันกลับมาเป็นรักที่เร่าร้อน ต่อกันหุยหุยมันแปลเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยนะ <laughs> สุดยอดโอ้โหมีการ take action กันสุดฤทธิ์นะคะ <laughs> take action กันสุดฤทธิ์ประมาณว่าอารมณ์คุณและเขาน่ะเฮ้ยมันกลับมาแบบเหมือนเหมือนเพิ่งจีบกันตอนจีบกันใหม่ๆน่ะ จีบกันแบบลุ่มหลงรักใคร่เสน่หากันเหมือนกับพยายามจีบพยายามให้อย่างนั้นนะคะเป็นรักที่แบบโอ้โห อ่ะอ่ะห้าถ้วยรักที่แบบว่า ผ่านการเจ็บช้ำผ่านการ ผ่านการคัดสรรผ่านการพิจารณาตนผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะอือฮึ เป็นรักที่จะมีการทุ่มเททั้งเรื่องของความรักความรู้สึก ทุ่มเทในเรื่องของการเงินนะสร้างการเงินด้วยกันนะคะไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งต้องหาเลี้ยงคนใดคนหนึ่งแล้วแต่เป็นความรักที่เราช่วยกันสร้างนะช่วยกันหานะเข้าอกเข้าใจกันนะจะไม่มีคนเลือกจะไม่มีปมในอดีตหรืออะไรอีกแล้วนะคะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เกิดแบบปุบปับ ปุบปับนะคะไม่ใช่ค่อยๆเกิดนะ คำว่าแปรเปลี่ยนของแม่หมอนี่จาก The Death ไป The Star นี่สอดคล้องกับแปดไม้เท้านะมันแบบ เฮ้ยไม่คาดคิดอะ เมื่อเดือนที่แล้วเราทะเลาะกันเราจบกันไปอ่ะอยู่ดีๆเธอกลับเข้ามาอีกรอบนึงกลายเป็นแบบ รักพิศวาสดูแลดีไม่มีชวนทะเลาะมีแต่ให้ มีแต่เอาใจใส่เฮ้ยกลับมารอบนี้เหมือนเป็นคนใหม่คนละคนเลยอ่ะความรักมันก็เลยแปรเปลี่ยนไปนะคะเอ่อ ใครที่เพิ่งจะทะเลาะบินกลับไปเนี่ยเขาอาจจะบินกลับมาแบบปุบปับหรือไม่ก็ส่งข้อความมาหาคุณแบบปุบปับก่อนหน้านั้นทะเลาะกันความสัมพันธ์แบบแงงแงงงังงังความสัมพันธ์อีโก้อยู่ดีๆกลับมารอบนี้แบบโอ้โหคุยสนุกสนานกันทุกเรื่องอ่ะคุยกันแล้วรู้สึกมีความสุขมีแรงปรารถนาส่งทรจิตถึงกันได้อ่ะแบบอุ้ยเขาคิดถึงเราหนักมากเราก็คิดถึงเขาหนักมากอะไรแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมความรักจากคู่กรรมคู่ทะเลาะคู่แตกร้าวคู่ปวดใจมันแปลเปลี่ยนมาเป็นคู่บุญได้นะคุณฮะ The Moon ได้ไงต่อ True Love บางคนบางคน ผีนำพามานะคะบางคนวิญญาณนำพามา บางคน มีคู่เพราะผีส่งให้ไม่ใช่เทพเพราะส่งไม่ใช่เพราะเทพส่งให้ก็มีแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเขาบอกว่าความทุกข์ระทมทั้งหลายแลจบนะคะเจ้ากรรมนายเวรก็ปลดปล่อย บางคนเจ้ากรรมนายเวรส่งคู่มาให้กลับมาเถิดกลับมาเถิดไม่ไม่แกล้งแล้วไม่ทำให้พวกคุณต้องทะเลาะอะไรกันอีกแล้วพอคุณทั้งสองคนกลับมาอีกทีเป็น True Love ค่ะ อารมณ์จะต่างกันขนาดไหนไม่ว่าจะจะมีเรื่องราวอะไรก่อนหน้านั้นมันกลับกลายมาเป็นรักที่แบบเข้าอกเข้าใจกันนะคุณรักที่ไม่ว่าจะต่างวัยต่างสถานะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างอะไรก็ต่างๆไปเถอะ ใจของคุณนั้นช่างผูกพันกันเหลือเกินนะกลับมารอบนี้เห็นอกเห็นใจกันเอ่อรักนั้นเป็นหนึ่งเดียวไอ้คนอื่นไอ้คนประเด็นเก่าไอ้มีปัญหาเก่าไอ้คนหลายๆคนนะมันจบไปแล้วค่ะคือไม่เอาแล้วแหละถีบทิ้งหมดมาเอาแค่คุณคนเดียวอะ เออเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะสุดยอดแหละ เฮ้ยนอกจากนั้นนะแต่งงานแต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยอ่ะคุณ แต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วก็ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ใครที่ก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์ไม่เคยชัดเจนไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยกลับมารอบนี้นี่แบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะสมกับ The Death แล้วเป็น Star ไม่รู้จะพูดยังไงดี จากที่มันไม่เคยมีความชัดเจนมันกลับแปรเปลี่ยนมาเป็นความชัดเจนนะคะความที่ ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะแล้วก็รวมไปถึงคุณและเขาเนี่ยอาจจะได้ จดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรสกันนะคะ The Sun มีอะไรดีกว่านี้อีกไหมคะคุณหุยหุยหุยเอาแค่นี้ก็พอแล้วกันเนาะ คือแบบมันก็ดีเลิศแล้วว่า กลับมารอบนี้แปรเปลี่ยนเป็นคู่บาคู่บุญ คู่บารมี เออ แปรเปลี่ยนเป็นคู่บุญคู่บารมี เฮ้ย จากคู่กรรมอ่ะ จากคู่กรรมหนัก ต้องบอกว่ากรรมหนักไม่ใช่กรรมธรรมดาด้วย กรรมหนัก เปลี่ยนมาเป็น คู่บุญคู่บารมี โอ้โห คู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความ เข้าอกเข้าใจกัน เอื้อเฟื้อกัน ดูแลกัน ใจนั้นเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยว เออ มีแต่ชื่อเสียง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เฮ้ย โคตรจะสุขสมหวังอ่ะ ขอบคุณหน้าไพ่ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานให้คุณสิ่งเหล่านี้นะคะ อ่ะ คุณก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปเลยเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ